แชะ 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 แชะ
ผู้ขายชีป่ะ
อ่ะพ่อถ่ายแล้วนี่แหละอ่ะสวัสดีค่ะยังทั้งนั้นน่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปไหนคะ ที่ไปไหน
ไปแต่งงาน
หมุนดู ไปแต่งงานไผสิแต่งงานมือเนี่ยไผแต่งงานมือเนี่ย ไผแต่งงานมือนี่ซื้อหยัง
ไปตุ้งไม่
แม่ยุ้ยโอ้แม่ยุ้ยแต่งงานบ่แต่งกับผู้ใด แต่งกับไผแต่งโอ้
กับไอ้จิ
พ่อยัง
พ่อหยังคะ พ่อชินแลนด์
ไม่แหลม
พ่อชินแลนด์เดอนางเดอเดอนางเดอเดอนางเดอเดอเดอนางเดอเอาหมุนติ้วติ้วโชว์เร็ว หมุนริ้วลมเร็วถอยออกไปไม่เห็นมันจ่อโพด จะบอกว่างานร้อนเวอร์
ร้อนมากคนหลายอยู่บ่หนู
มาแล้วเหี่ยวแล้ว
กูเก๋
ปกติเขาเริ่มเรียนไปเรื่อยๆป่ะ
บ่ดูเล่นไปฉันมาหอดตอนไหนตอนมาเขาพันเด่น
กูเก๋พ่อ กูเก๋พ่อ
ไม่เอาไม่เอาน่ากลัวพ่อกลัว
ตุ๊กแก
คุณแม่คือจัดเต็มมากเลยนะคะ
ดูสิคะ
จะอยู่ได้กี่ชั่วโมงกี่นาทีเนาะ แต่ใส่สูตรเนี่ยแบบจะเป็นล่มแล้ว
นี่ชุดอานี่ยังมาห่อน
ใช่สบายมากเลย
แต่ห่อนเอาเหลือง
ฉันมีชุดลำลองอยู่ค่ะถ้าร้อนฉันก็ถอดออกค่ะเหลือแต่ชุดข้างใน
ซ่อมบ่เนี่ยชุดซ่อมเจ้าสาวบ่ของจริงที่ จะแต่งมางานมาเลยงานย่างมาเรียนมันสิบ่มีสูตรใส่
เอาของจริงสิว่าขอโทษดิ
ใส่ก้อนหนึ่งจากไข่กับโปงสีก้อนหนึ่งหางละหา ว้ายกลัวจังเลย อะกลัวจังเลย
ขวดอะไรลูกแตกไหมนั่น
งานมันดู
ฉีดไหมหนูฉีดได้ไหม
ไปค่ะจะแต่ง
บ่ได้สับหนา
คุณอาจะแต่งไหม
แม่หนู
ค่ะ
อันนี้แม่บอกมู
ก็เหมือนชุดชมพู่เลย
ได้มากแม่เต็ม10ชุดนี้
อ๋อเราเป็นเจ้าสาวมาเป็นเจ้าสาวก็จะเบา
แต่ละซุ่มเหมือนทางเครื่องอีกว้ายอีเมลนี่ทองอีกแล้วเนาะถ้ากระดำซุ่มมาเศร้านี่ก็ยังแบบมันมา ลากไปเลยค่ะ
มันยมมาย่วยลากไปเลยค่ะ ได้มาก
แหวนเพชร แสบตามากเลยค่ะ
ชุดงานแต่งคืนนี้เจ้าสาวคุณนิรุยชาแนลและนี่คือเพื่อนเจ้าสาวที่แท้ทรู โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะออกไป รับแขกก่อน เฮ้ย บ๊ายบาย งานแต่งใครคะ
มีลุย
วันนี้ นี้ลุย
พ่อกำไรเพชรพ่ออยู่ไหนอ่ะ
จาก ก็ต้องไปค้นหา
กำไรที่เป็นเพชรของแม่
กำไรที่เป็นของแม่อะไรอีก
เพื่อซื้อให้ฉัน
ถามฉันอีกแล้ว
ไม่ได้ตู้บ่
ฉันสื่อให้เธอนะเพชรนะให้เสียนะ
ไม่ตู้
เท่านั้นแหละถ้าเกิดฉันเฮ็ดเสียเธอกับหามาฉันมันก็พอดีกัน
เธอเสียแล้วบ่